ด่วน ธนาคารออมสินและธกส.ปล่อยกู้ดอกเบี้ย 0.35% 10,000 บาท ไม่ใช้หลักประกัน ปลอดต้นและดอกเบี้ยนาน 6 เดือน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวใส่ขวดเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ
จาก Facebook ไทยคู่ฟ้านะคะ ได้บอกว่ามีการอนุมัติวงเงิน 20,000 ล้านบาท เพื่อนำมาเป็นสินเชื่อสู้โควิด -19 นะคะ สำหรับในรายละเอียดนั้นก็ได้กำหนดไว้ว่า คนที่กู้ได้จะต้องเป็นผู้ที่มีรายได้ประจำหรือมีอาชีพอิสระ หรือเป็นเกษตรกรก็ได้ โดยไม่ต้องมีหลักประกันนะคะ แล้วก็ได้รายละไม่เกิน 10,000 บาท โดยปลอดชำระ 6 งวดแรกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันค่ะ จากสถานการณ์แพร่ระบาดโรคโควิด -19 ประชาชนในหลายอาชีพได้รับผลกระทบมากจนขาดรายได้ ที่ประชุมครม.จึงอนุมัติให้ธนาคารออมสินและธกส.ออกสินเชื่อวงเงินแห่งละ 10,000 ล้านบาท เพื่อให้ประชาชนนำไปใช้เพิ่มสภาพคล่องในการดำรงชีวิตชั่วคราว ผู้มีสิทธิ์ขอสินเชื่อนี้ได้แก่ ผู้ที่มีรายได้ประจำแต่ไม่ใช่มาจากภาครัฐหรือรัฐวิสาหกิจนะคะ ผู้ประกอบอาชีพอิสระ เกษตรกรรายย่อย หรือลูกจ้างในภาคเกษตรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ที่มีสัญชาติไทยและอายุ 20 ปีขึ้นไปค่ะ สำหรับวงเงินสินเชื่อกำหนดให้รายละไม่เกิน 10,000 บาท โดยปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ย 6 งวดแรก ไม่ต้องมีหลักประกัน ระยะเวลากู้ไม่เกิน 3 ปี ถ้าหากใครสนใจก็ให้ ติดต่อหรือว่าติดตามที่ธนาคารออมสินนะคะ จากในเนื้อข่าวนะคะที่เขากำหนดออกมาว่าให้สินเชื่อวงเงินธนาคารละ 10,000 ล้านบาทนะคะ ก็หมายความว่าคือคนที่จะมีสิทธิ์กู้เนี่ยก็จะได้ออมสิน 1 ล้านคน แล้วก็ธกส.อีก 1 ล้านคนนะคะ คราวนี้เรามาดูข้อมูลเพิ่มเติมจากประชาชาติออนไลน์บ้างนะคะ คราวนี้เรามาดูข้อมูลจากประชาชาติธุรกิจออนไลน์นะคะ ประชาชาติธุรกิจออนไลน์ก็มีข่าวแจ้งออกมานะคะ ว่าธนาคารออมสินได้เปิดให้ลงทะเบียนสินเชื่อ สู้ภัยโควิด -19 ดอกเบี้ย 0.35% กลางเดือนพฤษภาคมนี้ นั่นก็หมายความว่าธนาคารออมสินจะเปิดให้ลงทะเบียนปล่อยกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิดเนี่ยกลางเดือนพฤษภานี้บนแอป Mymo สามารถกู้ได้สูงสุด 10,000 บาทต่อราย อัตราดอกเบี้ย 0.35% ระยะเวลา 3 ปี ปลอดการชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยนาน 6 เดือน นั่นก็หมายความว่าเราจะต้องมีแอป Mymo ก่อนนะคะ ถึงจะกู้ได้ ค่ะโดยเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมนะคะ นายวิทัยรัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสินได้เปิดเผยว่า ในวันที่ 11 พฤษภาคมนี้ ธนาคารจะเปิดให้ลูกค้าแจ้งความประสงค์ขอเข้าร่วมมาตรการพักชำระหนี้เงินต้น จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 โดยผ่านแอปพลิเคชัน Mymo ตามมติคณะรัฐมนตรีที่ได้อนุมัติหลักการในวันที่ 5 พฤษภาที่ผ่านมา เพื่อบรรเทาภาระความเดือดร้อนให้กับประชาชน ขณะเดียวกัน ช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนี้ ธนาคารจะเปิดให้ลูกค้าของธนาคารออมสินที่มีแอปพลิเคชัน Mymo และมีความต้องการสินเชื่อนั้นสามารถขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ได้ ซึ่งวงเงินรวม 10,000 ล้านบาท สามารถกู้ได้สูงสุด 10,000 บาท อัตราดอกเบี้ย 0.35% เป็นระยะเวลา 3 ปี ปลอดการชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยนาน 6 เดือน โดยเราจะทยอยเปิดลงทะเบียนและขอสินเชื่อเป็นระยะระยะ ซึ่งระยะแรกเราจะเปิดให้ลูกค้าของออมสินที่มีแอป Mymo จำนวน 9.2 ล้านคน เข้ามาขอสินเชื่อผ่านแอปก่อน จากนั้นถึงจะให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสีแดงเข้ม และจากระยะถัดไปจะเปิดให้ประชาชนทั่วประเทศที่ไม่มีแอป Mymo เข้ามาลงทะเบียน โดยวิธีดังกล่าวจะป้องกันระบบในการลงทะเบียนไม่ให้แอป Mymo ล่ม และป้องกันการเดินทางไปที่สาขาของธนาคาร ซึ่งจะเป็นการแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วย แล้วออมสินก็จะดำเนินการคัดกรองคุณสมบัติตามเงื่อนไขการให้สินเชื่อต่อไป สำหรับสินเชื่อดังกล่าวจะสามารถช่วยเหลือประชาชนได้ 1 ล้านราย โดยที่ผ่านมาออมสินก็ได้ออกโครงการสินเชื่อฉุกเฉิน วงเงินรวม 20,000 ล้านบาท ซึ่งรูปแบบก็เหมือนกันกับสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 สามารถปล่อยสินเชื่อช่วยเหลือประชาชนได้มากกว่า 1.9 ล้านราย นะคะ อันนี้ก็คือสรุปได้ง่ายๆเลยก็คือ ใครที่อยากกู้ได้เร็วนะคะ ก็จะต้องไปลงทะเบียนผ่านแอป Mymo ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดตอนนี้ใครที่ยังไม่มีแอป Mymo ก็ยังไม่มีสิทธิ์กู้นะคะ ถ้าอยากได้เร็วก็รีบไปลงทะเบียนผ่านแอป Mymo ที่ธนาคารออมสินก่อน พอเขาเปิด ให้ลงสมัครกู้ได้นะคะ เราก็จะได้รับได้เลยนะคะ ส่วนคนที่บอกว่าธนาคารออมสินเนี่ยเงื่อนไขเยอะลงไปก็กู้ยากกู้ไม่ได้นะคะคราวที่แล้วเนี่ยคนที่ขอยื่นกู้ไปแล้วไม่ได้เยอะมาก แต่ว่ารอบนี้ธนาคารออมสินก็ได้ออกมาบอกนะคะว่าได้ลดเงื่อนไขลงไปเยอะแล้วนะคะ ลดลงไปหลายอย่าง นั่นก็หมายความว่ารอบนี้น่าจะกู้ได้ง่ายขึ้นนะคะ ยังไงก็ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีข่าวใหม่ๆมาแจ้งให้ทราบเรื่อยๆค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวใส่ขวดเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ